ทุกคนครับช่วยกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับไม่งั้นผมจะโดนผีหลอก อย่าเข้ามา อ่าช่วยด้วยครับทุกคนผีมาแล้วผีจวน
เซนครับ Official
สวัสดีครับทุกคนผมมีเว็บสุ่มที่แท้ Minecraft และวิธีการปั๊มเงิน wallet แบบแสนจะง่ายนะครับให้ทุกคนเข้าเว็บ Titan Stone นะครับลิงก์จะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับผมหลังจากเข้ามาแล้วก็ทำการสมัครสมาชิกด้วย Facebook แต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันเราก็ทำการเติมเงินก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เลือกวิธีการเติมเงินด้วย wallet ซองของขวัญนะครับสำหรับใครที่เติมเงินไม่เป็นนะครับสามารถดูวิธีการเติมเงินได้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเติมให้ดูแล้วกันนะครับว่าเติมยังไงนะครับขั้นตอนแรกให้ทุกคนเข้าแอป TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็หาคำว่าส่งของขวัญนั่นเองนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับช่องที่หนึ่งใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับช่องที่สองใส่แบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับช่องที่สามก็ใส่ไปเล่นหนึ่งไปแล้วกันนะครับแล้วก็กดปุ่มสีเหลืองได้เลยนะครับพอเราได้หน้าตาแบบนี้มาแล้วแล้วก็ปุ่มสีเหลืองอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์มาเพื่อไปใส่หน้าเว็บตรงนี้เลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มเงิน wallet สุดโหดให้ดูกันแล้วกันนะครับสุ่มทีละครั้งห้าสิบห้าเครดิตเท่านั้นนะครับผมแต่ขั้นต่ำเนี่ยคือหนึ่งร้อยบาทมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้เท่าไหร่นะครับโอ้โหผมได้หนึ่งร้อยบาทครับทุกคนสุ่มแค่ห้าสิบห้าเครดิตเท่านั้นนะครับไปครับสุ่มกันต่อยาวๆครับผม มาครับรอบนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายในการสุ่มผมพอใจแล้วทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนผมได้ หนึ่งพัน บาทโคตรคุ้มเลยดีใจสุดๆเลยทุกคนครับมาเดี๋ยวผมจะสอนรับเงินให้ดูกันนะครับว่ารับเงินยังไงนะครับให้เลื่อนมาข้างล่างสุดนะครับจะมีลิงก์เป็นลิงก์ wallet ให้เรารับเป็นอังเปาอัตโนมัติเองนะครับพอเรากดเข้าลิงก์มาแล้วเราก็ทำการกรอกเบอร์ wallet ของเราไปได้เลยนะครับผมก็รับฟรีๆไปเลย หนึ่งพัน บาทนะครับผมสำหรับใครที่อยากมาสุ่มนะครับก็ผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปสุ่มเล่นกันนะครับทุกคนโอเคเราไปดูคลิปกันดีกว่า let's go จับจับไปลุง
แม่ไปไหนอ่ะ
ไปลุงเราจะกลับบ้านกันนะผมว่าเราฟาร์มกันนี้ก็พอลุง
ไม่เรียกฟาร์มเลยเรียกว่าทำงานละกันนะ
ไปลุงตามผมมาเราจะกลับบ้านกันลุงลุงแต่ว่าผมอะไม่อยากกลับไปทางนั้นเลยลุง
แม่ทางไหนอ่ะ
ทางนั้นไงที่มันมีไอ้นั่นเขาเรียกว่าอะไรนะเออสุสานนะลุง
แม่แม่จะบอกนะว่าแกกลัวผีโอ้ยคนเด็กน้อยปัญญาอ่อนเลยกลัวผี
ไม่ลุงโอ้ลุงคิดว่าผีมันไม่มีจริงเหรอลุง
แม่ระดับลุงอะนะลุงเนี่ยไม่เคยเจอสักครั้งเลยนะ
เนี่ยลุงสุสานผมไม่ค่อยอยากผ่านทางนี้เลยอะ
ไอ้ไม่ได้นะแม่นะมันผ่านมันพาอาพาอาอะไรนะทางผ่านบ้านเราอะนะ
เฮ้ยลุงมันน่ากลัวมากเลยลุงถ้าเฮ้ยลุง
เฮ้ยไอ้แม่ถึงแล้ววะ
เฮ้ยลุงเสียงใครร้องอะ
ไม่รู้แป๊บนึงเออเหมือน ไม่มีเลย
ลุงผมว่าไม่ไหวแล้วผมไปดีกว่า
อ่าอย่าเดียว
เฮ้ยผีหลอกไปแล้วลุงกลับบ้านดีกว่าโอ้ยแล้วทำไมเราถึงมาสร้างบ้านแถวนี้ลุง
อ่าก็เราวันจนอ่ะนะเออไม่ไม่ไม่มีเงินอ่ะนะบ้านแถวนี้มันถูกไง
ถูกก็แย่ลุงบ้านนี้มันบ้านร้างบ้านใครไม่รู้อยู่ฟรีเนี่ย
เออนั่นนี่นะแต่ว่านะเมื่อกี้มันเสียงอะไรอ่ะ
อืมลุงคิดว่าไงอ่ะผมว่าผีไหมลุง
ไม่รู้อ่ะนะมันถามหาลูกด้วยลูกหายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะไปเป็นแม่นาคก็ได้
ไม่รู้ลุงแต่ผมกลัวมากผมกลัวผีเนี่ยลุง
เอ๊ะแต่ลุงว่านะลุงกลัวคนมากกว่า
ทำไมลุง
ก็อ่าผีมันหลอกเราได้ใช่ไหมแต่คนอาจจะฆ่าเราก็ได้นะ
แล้วถ้าผีมันฆ่าเราได้ลุง
ก็กลัวผีเด้อเออถามแปลกเข้าบ้านดีกว่าไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยน่ากลัวลุงแต่ไม่เป็นไรลุงรู้สึกว่าแถวนี้มันจะมีหมอผีป่ะลุง
เออว่าใช่ไหมเออมันจะมีหมอผีคนรวยดิเออไม่เป็นไรหรอกไปนอนดีกว่าไปใช่ไหมไป
เออเดี๋ยวเปิดนอนแล้วลุงแต่ผมว่าถ้าผมตื่นมาตอนกลางคืนแล้วผมปวดฉี่ลุงมากับผมนะ
ไม่
เออลุงไม่ใจร้าย
ไม่เอา
นอนแล้ว บอยถึงเวลาแล้วกลางคืนแล้วสินะไปบอยใส่หมวกเลยบอยชุบบอยมาถึงเวลาแล้วสินะที่เราต้องไปจับผีร้ายกันบอยพร้อมไหม
ครับผม ครับ ครับผม ได้เลยครับ
ไปบอยเตรียมไหไปจับผีด้วยเร็วเร็ว
พร้อมแล้วครับ อะไรครับ หายเกาหลีเหรอครับ
เออไกเออมันคือการน้ำจับผียังไงบอยไปเร็ว
อ๋อ
จะสวดมนต์ก่อนบอยอย่าเพิ่งรีบเราเป็นโอ้เราเป็นหมอผีสักทีเราต้องสวดมนต์ก่อนเอออนันตปัจชเยอัตตปเทเทนา
เอาสมมติ ครับ เอ๊ะ
อปัจชยาอปติโทถึงไปไปไปโอ้ย
เดือด
บอยดูเห็นตุ๊กตาตรงนี้ไหม
ไหนครับ
นั่นแหละไม่มีอะไรใช้ดูเฉยไปตามมา
อ้าว
นี่โอ้ยไปตามมาฉัน mark จุดไว้แล้วตามรอยเลือดไปบ่อยฉัน mark จุดไว้แล้วว่าแถวนี้มันจะมีผีร้ายทุกๆตอนคืนนะ
โอ้ ไหนครับ
ไปตามมา
โอ้
เราต้องจับผีร้ายไปทรมานให้ได้เลยบ่อยรู้ว่าบ่อยผีร้ายคือตัวอะไร
โอ้ตัวอะไรครับ
คือผีที่มันไม่ยอมไปผุดไปเกิดยังไงล่ะนะที่มันไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้เราจัดการมันเห็นข้างหน้าไหม
อ๋อ แล้วนั่นมันอะไรครับ
อันนั้นมันเรียกว่าผีเอ่อผีเลี้ยหัวน่ะอ่าฆ่าไปเร็วอย่าผวนฆ่ามาเร็วบอยจัดการมันอือ
อ๋อโอ้ เออ ตีด้วยไหเออ
เรียบร้อย
จับ
จับจับยังจับยัง
อาจับแล้วครับพอ
โอเคใส่ใส่ใส่กาน้ำไว้ใส่กาน้ำไว้กาน้ำพิเศษ
เฮ้ยจับ จับ
อือใส่กาน้ำใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้สวยงาม
จับเออๆ ไปแล้วไปแล้ว เออ
เฮ้ยบอยนี่ผีอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เนี่ย
ผีตัวโตจับใส่ใส่เร็วใส่เร็ว
เฮ้ยจับเออ
โอเคสวยงามสวยงาม
ๆ ๆควันควัน
บอยเออผีผีไม่มีขาบอย
เออ
บอยจับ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 เอาใส่กันน้ำใส่กันน้ำใส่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 
เออ เออใส่แล้วครับ เออแล้วไปไปรวมกันอยู่ในนั้นน่ะ <chuckles>
เออสวยงามบอย ตามมาตามมาเอ้ยเอ้ยบอยข้างหน้ามีตัวเมฆด้วยบอยนี่ผีเจอแล้วตัวแล้วนี่นี่
ครับ เฮ้ยตัวเฮ้ยตัวอะไร
นี่จับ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 
ผมไม่ได้ว่า จับ เออเออ
เฮ้ยบอยโอ้โหไอ้เบิ้ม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 เออไอ้เบิ้มไอ้เบิ้มเออเออ
เออ พี่เบิ้มพี่เบิ้ม นี่ นี่แหละ ตีด้วยกาน้ำนี่เป็นไงเออ
จับจับใส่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 กันน้ำโอเคใส่หมดบอยจับใส่กันน้ำหมดนี่ไอ้พวกผีร้ายที่ไม่ยอมไปไปผุดไปเกิดใส่ยังสวยงามบอยโถ่เฮ้ยไปรู้สึกว่าคืนนี้น่าจะมีน้อยบอยแต่ว่ามันจะมีคืนหนึ่งบอยมันเรียกว่าคืนแดงเดือดบอยจะมีคืนแดงเดือดจะเป็นคืน้ที่ผีร้ายอ่ะออกมามากเป็นแบบมันอ่าง่ายๆเลยคืนฮาโลวีนอ่ะนั่นแหละแต่สำหรับพวกเรามันเรียกว่าคืนแดงเดือดยังไงล่ะสำหรับพวกแบบหมอผีนะเพราะว่ามันจะมีคืนที่ผีร้ายเนี่ยออกมาเต็มเลยเข้าใจไหมเออ
เออ ใส่ ๆเออๆ ๆอือใส่แล้วครับใส่แล้วครับ โอ้ โอ อ๋อ อ๋อไม่ใช่ผีนักฟุตบอลเหรอครับ
ผีอ่ะคืออะไร
แมนยูครับ
ฉันว่าเราเข้าบ้านเดี๋ยวบอยมามุ่งนายนี่แปลกมากเลยนะบอยไปผีเอาเอาการน้ำมาทำพิธีเลยเร็ว
อันนี้ครับ
สาปแช่งพวกผีมันนะโอ้โหฝนตกแล้วบอยบอยแต่ว่ามันมีอยู่ผีหนึ่งนะผีที่มันตามผีที่เราจับไว้ข้างล่างจำได้ไหม
เออ โอ้ย
ผีที่มันตามหาแม่ยังไงล่ะเออมันรู้สึกจะเป็นตัวลูกนะมันตามหาแม่มันนะแต่ว่าฉันอ่ะไม่ไม่สามารถทำให้
ครับใช่ครับ โอ้ เฮ้ยเสียงอะไร
นี่ไง พูดปุ๊บมัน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 อยู่ข้างล่างไงล่ะ เป็นผีตัวหนึ่งที่แข็งแกร่งมากไล่ไปผุดไปเกิดมันก็ยังไม่ไปเกิดอีกบอยเชื่อไหม
โอ้ โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เหมือนว่ามันต้องหาแม่มันใช่แล้วเราต้องหาแม่มันยังไงล่ะเข้าใจไหม
โอ้
เออ
ได้ครับ
ไปบอยทำพิธีเร็วจับผีมันนั้นลงนรกทั้งหมดเลยเร็วๆเอออาตาปัจชเยอปฏิเทเทนาจิอปัจชยา
อา ๆคิดอยาก เออ เอ๊ะเอ๊ะเอาเอาเอา เอาใจ
โอ้ยปวดชิงช่องจังเลยอ่ะลุงมะขาม ลุงมะขาม
อะไร
ลุงมะขามไปเร็วผมปวดฉี่
ไม่เอาไป
อ้าวลุงจะไปผมเหรอ
ไม่อะแกไปคนเดียวแล้วลุงจะนอนลุงอย่ามายุ่งยำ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 
แม่งเอ้ยไม่มีใครไปกับเราเลยทำไงดีวะเนี่ยไม่เป็นไรเรามีขวาน
แง่แง่แง่น้องเชอรี่
ใครวะโอเคไปเรามีขวานอยู่ฉันว่าเราน่าจะถ้าเจอผีสับผีเลยกันแต่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพูดเรื่องผีเลย ปวดชิงช่องชิงช่องก่อนละกันคุยสุสานน่ากลัวมากตรงนั้นเฮ้ยชิงช่องก่อน โอ้ย รู้สึกดีจังเลยจะเสร็จแล้วเฮ้ย เฮ้ย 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 อ้าลุงมะขาม
อะไร
ลุง
อะไร
โอ้ยลุง
อะไรตกใจหมดเลย
ผี
ไหน ผี ลุงตาฝาดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ลุงผีลุง
แม่จะทำไงดีทามี่
ลุงทำไงดีลุงมันคือผีอ่ะ
เอางี้ไหม ไม่นะทามี่ มันเออเหมือนมันจะตามหาลูกอะนะ
ลุงผมกลัวผี
แม่จะว่าแต่ลุงแกเลยแกลุงก็กลัวนะผีอะไรเนี่ยฮะ
ไม่รู้ลุงมันเป็นผีแบบว่าแบบมันมันเดินอีกท่านึงอะลุง
เนี่ยมันจะไม่มาจะมี่ฉันกลัวลุงกลัวมากๆเลย
ลุงมากราบเยอะลุงแต่ลุงกลัวเลยผมก็กลัวลุง ลุงผมคิดว่านะ
อะไร
ผมว่าเราต้องตามหาลูกมันอะไม่งั้นมันได้รอรอแถวนี้แน่เลยลุง
นั่นแกออกไปคุยกับมันสิ
ไม่เอาลุงคนบ้าอะไรคุยกับผี
แกไงแกจะเคยเรียนหมอผีไหมล่ะ
ไหนลุง ลุงไม่เอาลุง
ไม่ไป
ไม่เอาลุง
เอางี้
ลุงไปไปพร้อมกันไหมลุง
ไปดิ
ไปไปลุงไปลุงมันอยู่ไหนอะ
อ่าเหมือนอยู่ข้างหลังนะ
เออเจ้าผีเฮ้ย
แอ เดี๋ยวเข้ามานะเว้ยเดี๋ยวเข้ามา
ลุงดีเร็ว
อ่าเดี๋ยวเข้ามานะเว้ยอยู่งั้นแหละ อยู่ตรงนั้น
เฮ้ยแกอยู่ตรงนั้นหยุดก่อนอย่าอย่าเข้ามาลุงมันน่ากลัวมาก
แอะใช่ดิเฮ้ยเจ้าผีฟังฉันก่อนแกเสียงดังเกินไปแล้ว
เจ้าผีเออทำไมแกตามหาลูกเหรอ
ใช่ไหม
ลูกฉันไปไหน
อ่าแกถามฉันแล้วฉันจะไม่รู้ว่าแกไหมเนี่ยอ่าแกลูกแกหน้าตาเป็นไงอ่ะ
หน้าตาเป็นไงอ่ะ
ฉันน่าจะอยู่แถว
ถามว่าหน้าตาเป็นไงไม่ใช่ถามว่าอยู่ไหน
หน้าตาเหมือนเด็กอะ
หน้าตาเหมือนเด็กเหรอ่ะอ่าอ่าลูกแกเป็นปลาหมึกเปล่า
ไม่ใช่ลุง
อ่าเอางี้
ที่นี่คือบ้านฉันเองอะ
อ่า จริงเหรอ
ชิบหายแล้วลุง ลุงนี่บ้านเขาเนี่ยลุงแล้วเรามาทำไมลุง
เอาจะไปรู้ไหมล่ะเอางี้เอางี้เจ้าผีอ่าแกสัญญาได้ไหมถ้าตามหาลูกแกได้แกจะมาหลอกพวกเรานะ
ได้ไหม
บ้านฉันอะ
เอาแกก็ไปอยู่ที่เอาแล้วแกไม่ไปผุดไปเกิดอะไรฉันลืมถามเลยนะ
ฉันไป
อะไร
แอบทำไมอ่ะ
หาลูกให้เจอก่อน
โอ้ยบับปอบ
เป็นไงลุง
ถ้าผู้ใหญ่ หาลูกให้ฉันเจอฉันจะยกบ้านหลังนั้นให้และฉันจะไม่มายุ่ง
แหมเออดีมากเลยนะแต่ว่าจะจะว่าอะไรเลยนะถ้าแกแกไปผุดไปเกิดฉันก็ไปอยู่บ้านหลังนี้แล้วฉันกลัว
ฉันด้วยกลัวมากเอางี้แกฉันมีกฎอยู่สองข้อหนึ่งแกห้ามมายุ่งกับพวกเราสองห้ามเข้ามาฉันกลัวมากใช่ไหมลุง
ใช่แล้วนี่แหละแผนเอ้ยอย่าเข้ามา
เอ้ยอย่าเข้ามา
อ้าวลุงไปก่อนแล้วเนี่ยไม่เจอกัน เอ้ยลุง ลุงลุงจะปิดประตูอ้าเอ้ยแม่นั่นแหละไม่นะแผนเราคือวันนี้เราต้องหาลูกมาก่อน
เอางี้ไหมลุงผมมีวิธีแล้วลุงเราไปให้หมอผีที่เป็นคนรวยช่วยไหมลุง
ไม่เอาอ่ะแทมี่ไอ้นั่นมันมันใจร้ายนะมันคิดตังค์แพงมากเลยนะเว้ย
ใช่ลุง
ใช่ดินะ
มันไปไหนแล้วเจ้าผีอ่ะเนี่ยลุงอยู่ข้างหลังคนเนี่ยลุงเนี่ยมันไปสุสานลุง
โอ้ยคุณน่ากลัวเลยนะเอางี้เราตามหาลูกมันกันโดยจะถาม อ่าเจ้าผีตัวนั้นมันก็ตอบอะไรเราไม่ได้นะเอาเป็นว่าเราเดินหาแล้วกันนะ
ได้ลุงตอนตอนนี้เลยลุง
ไม่ตอนเช้าก่อนไปนอนกันดีกว่า
โอ้ยเธอผมนอนไม่หลับเลยอะลุงผมฉี่นิดเดียวเอง อันนี้ก็หลับเร็วเกิน เอ้ยหลับด้วยก็ได้วะ ฉันว่าฉันว่านะเราไปดูเจ้าผีเด็กนั่นหน่อยดีกว่าไปมันเป็นผมไปเกิดหรือยังนะ
ครับผม ได้ครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเร็ว
แบบ
ลงมาลงมาลงมาเฮ้ย
อุ้ยตายเลย
เจ้าเด็กเฮ้ยตื่น
อ้า
โอ้ย
โอ
เสียงโค้ตรดังเลย
โห
เฮ้ยเมื่อไหร่ไปจะผุดเมื่อไหร่
เงียบ shut the fucking up เมื่อไหร่จะพูดไปเกิดฮะแกนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ฮะ อะไร ฉันไม่ใช่แม่แก เอ้ยพูดดังเกินไปแล้วแกนะฮะเอางี้ไหมฉันให้ห้าสิบบาทแกไปผุดไปเกิดได้ไหมฉันขอร้องเลยนะ
เออ โอ้โหอะไรจะอย่างแล้วครับเจ้านายไม่ใช่แล้วครับ
ไม่รู้
เฮ้ย
เอางี้ไหมถ้าแกเจอแม่แล้วแกไปผุดไปเกิดโอเคไหม
เฮ้ย
แล้วงี้ฉันจะตามหาแม่แกให้เออบ่อยได้ข่าวว่าพรุ่งนี้แกกลับบ้านแล้วสินะ
ใช่ครับ
ใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้แกกลับบ้านใช่ไหมเออพรุ่งนี้เอ่องานแกหมดแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้วันจันทร์เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันตามฉันคนเดียวก็ได้ฉันจะตามหาแม่แกให้โอเคไหม
โอ้
เออโยกนั่นแหละเข้าไปเออเข้าไปดีๆเอองี้อยู่เรื่อยๆลอยๆนะฉันไปแล้วเจอกันเจ้าผีน้อย
ไปแล้วโอ้
ไปเจ้าบอยขึ้นไปโอ้ยบอย
โอ้
คิดว่าหน้าแม่แกหน้าแม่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 มันหน้าตาเป็นไงเจ้าเด็กเนี่ย
คล้ายๆกันมั้งครับ
น่าใช่ไปไปไปเอาอีกามาถึงเวลาแล้วปราบผีตอนเช้าไปเลยผีนี่มันมีไม่เลิกเนาะเมื่อจะเป็นตอนเช้าหรือตอนคืนผีนี่เต็มไปหมดเลยใช่ไหมนะผีเต็มเลยไหมนู่นแล้วก็ผี
โอ้
โอ้ยบอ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 ยช่วยด้วยผีผีผี
โอ้ย กอริลลา
เออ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 
กอริลลา อู้อูกาอูกาไปจับจับเออ
จับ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 บอยข้างหลังข้างหลัง
เอ้ยเข้าไป
ข้างเขาเขาเขา
เออ
นี่นี่นี่พวกโควิดเดี๋ยวพวกโควิดนี่มันผีผีโควิดผีโควิด
เออ อุ้ยแบทแมนแบทแมนแบทแมนเออเออจับจับ
เออ เออเข้ามัน นี่อ่ะโอเคจับใส่จับใส่ใส่ใส่จับใส่กาเลยชุบชุบไอ้บอยผีหน้าขาวผีหน้าขาวเอ้ย
ปันเออ กันนก จะมา ผีหน้าขาว
จับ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 สวยงามสวยงาม
ขาวหน้าผีเออ
ชุบชุบชุบตัวข้ามันเออไอ้ผีข้างขาวข้ามัน
เออเออ เออเออ
เออสวยงามจับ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 ใส่จับใส่
นี่จับเออนี่
เออเหมือนจะมีอีกไหมนะนู่นบอยนู่นอันนี้มันน่าจะเป็นตัวเมียบอย
โอ
ผีตัว้เมียตัวเมีย
บวกบวก
เอ้ยข้ามันข้ามันปับไอ้ผีตัวเมียผีตัวเมียบอยจัดการมันจับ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 
โอ้ย โอ้โหเออจับแล้วครับนี่จับแล้วเออ
สวยงามบอยไป บอยเอางี้ไหมนั่นเดี๋ยวเออแกไปวันนี้เลยก็ได้นะว่าเจอกันบอยโอเคไหม
โอเคครับผมกลับบ้านก่อนแล้วครับบาย
โอเคเจอกันบอย
ไปครับ
เริ่ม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 การน้ำอ่ะ
โอ้โห ฝากไว้ที่ใจท่านเลยครับ
โอเคเดี๋ยวฉันจัดการเองเออฉันเอาดวงวิญญาณเก็บสีหน้าไปเดี๋ยวจะเดินออกตามหาผีเอ่อเจ้าแม่ตรงนี้แล้วอย่าให้ฉันอย่าให้มันเกิดอย่าให้ไปเกิดจริงเลยตอนคืนก็ นอนนอนอยู่ก็ช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วโอ้รำคาญโอเคไป เจ้าน้อย เดี๋ยวฉันจะหาแม่เออไม่ต้องออกไปข้างนอกดิเออไปหาแม่แกกันดีกว่านะเจ้าน้อยนะชึบเออใครเป็นแม่ผีมาหาหน่อยเร็ว
โอ้
ลุงมะขามไปเถอะเอาลุงมะขามไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยวันนี้ต้องมีโอ้มีต้องไปไปหาตามหาลูกของผีนั่นอีกนะเฮ้ยอ่าอย่าเข้ามา เฮ้ย
ฟังฉันก่อน
ลุงมะขามช่วยด้วยผีหลอก
ลูกของนายไม่อยู่หรอก
ลุงไปไหน
ลูกของนายไปทำธุระที่อื่น
ลุงเหรอแล้วแกมาทำไมเอาไป
ฉันต้องการความช่วยเหลือ
ฉันกลัวอย่าเข้ามา
ช่วยฉันหน่อย
โอ้ยก็ได้ก็ได้นั่นเอางี้ไหมตามแผนฉันนะออกออกห่างฉันห้าบล็อกแรกๆเลยนะโอเคแล้วก็ฉันกลัวแต่ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวฉันจะเอาเงินนะนะว้า ไม่ฉันไม่หลอกฉันจะเอาเงินไปช่วยแกด้วยกันฉันจะไปจ้างหมอผีตามหาลูกแกนะมีอยู่สิบสี่ท้องเนี่ยนะโอเคไปตามมา ห่างจะห้าบล็อกนะเดี๋ยวติดโควิด เฮ้ยอย่าเข้ามาบอกว่าห่างห้าบล็อก อย่าเข้ามาเออแกนี่จริงๆเลยนะเฮ้ยนั่นไงเออคุณคุณรวยหมอผีครับเออว่าไงคุณรวยครับพอดีว่าผีครับเออผีวิ่งเร็วอ่าไม่ใช่ครับจะวิ่งแล้วผมจะวิ่ง มุ่งกบเออผีคุณรวยครับมานี่ก่อน เออเอออยู่เข้ามาด้วยเออเอออยู่เข้ามาไอ้คุณไอ้เดี๋ยวก่อนอยู่อยู่อยู่ทั้งคู่เลยอ่ะคุณคุณรวยครับโอ้ว่าไง เออพอดีว่าเจ้าผีตัวเนี้ยมันกำลังตามหาลูกครับผมไปผมไปเกิดไม่ได้เดี๋ยวต้องหาลูกครับเฮ้ยงั้นเหรอพอดีว่าบ้านฉันนะมีผีเด็กตัวหนึ่งอ่ะนะมันกำลังตามหาแม่มันอ่ะเอ้าจริงเหรอ เฮ้ยใช่ลูกแกปะเนี่ยเออเอาเป็นว่าเฮ้ยไม่ต้องไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาเว้ยติดโควิดเอางี้แกอยู่นี่นะเดี๋ยวฉันจะไปเอาลูกแกออกมาให้โอเคไหม เออไปเนี่ยครับผมเนี่ยต้องอยู่คุณคุณเลยครับฟังผมก่อนเออเออว่าไงเอออันนี้ครับเงินอ๋อเงินเหรอเอาขอบคุณมากเลยนะเออเออว่าไงเมื่อกี้เจ้าผีตัวเนี้ยนะครับมันอยู่กับผมทั้งวันทั้งคืนเลยฮะตามหาลูกมันอยู่นั่นแหละเออเออดีแล้วนะลูกมันนะอยู่กับฉันนี่แหละนะตามหาแม่ไปทุกคืนเลยฉันรำคาญมากๆเลยนะ ไปครับคุณอยู่คนเดียวครับเนี่ยเออบอยไปเออบอยกลับบ้านแล้วนะนะเดี๋ยวรอนี่นะฉันไปตามลูกมันให้เออเจ้าเด็กกระโปรงมานี่เร็วมานะเฮ้ยเฮ้ยหันหลังมาฮะเฮ้ย นี่แหละครับผีเออใช่เนี่ยนะฉันว่าน่าจะเป็นลูกมันแหละนะอันนี้อยู่มาหลายวันแล้วเนี่ยเอ้ยเงียบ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 อย่าร้องอย่าร้อง ไปไปเจ้าหนูตามมาเร็วเจ้าหนูไปไปครับไปครับไปครับไปเร็วไปเร็วเออแม่แกรออยู่ตรงสะพานอ่ะใช่แล้วเจ้าหนูไปเร็วแม่แกรอตรงสะพานนะไปตามเฮ้ย ตกใจหมดเลยมาแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้โอ้
แม่อยากเจอลูกมานานแล้ว
เออเออพ่อแม่เออแม่ลูกรู้จักกัน เฮ้ยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างอ่านั้นตามนี้นะพวกแกสองตัวนะสองตนน่ะ ต้องไปเกิดโอเคไหมใช่แล้วได้แล้วก็ลูกแกไม่ต้องให้มันมาแถวนี้ด้วยนะฉันรำคาญมากเลยเสียงแก
เข้าใจแล้วฉัน
นั่นแหละ
รู้สึก โล่งท้อง
เฮ้ยไม่ต้องเข้ามาเฮ้ยอย่าเข้ามาด้วยไม่เอา <laughs> โอเคนั่นก็ไปกันได้แล้วไปคุณเลยครับให้เขาไปได้เลยใช่ไหมครับ
ขอบคุณมาก
โอ้ไปได้เลยนะ bye bye ไปเจอกัน bye bye ครับเจ้าผี ไปผมไปเกิดแล้วไม่ต้องคิดถึงเด้อไปไหนก็ไป เออไว้เจอกัน bye bye เออไปเลยเจอกัน คุณเลยครับ เออว่าไง เออผมขอตังค์คืนได้ไหมครับ อ้าวทำไมอ่ะ เออเออคือถ้าคุณไม่มีผมคุณก็จะรำคาญนะครับแบบรำคาญเจ้าเด็กนั่นอ่ะ เออก็จริงนะเอาตังค์ไปแล้วกันขอบคุณที่ช่วยนะ โอเคงั้นผมไปก่อนนะครับ เออไว้เจอกันนะไม่ต้องมาแถวนี้บ่อยนะแถวนี้ผีเยอะ ลูกค้ามกลับบ้านดีกว่า คงไม่มีผีเสนียสินะ
โจ
เฮ้ย นี่ผีตัวอื่นวะเนี่ยไม่เอาแล้วกลับบ้านดีกว่า
โอ้โหโห
เอาละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปผีคนรวยไปท้าผีคนจนนี่นะครับก็ถ้าผู้ชมคนไหนชอบคนจนหรือคนรวยมากกันก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ subscribe กดติดตามช่องไซโคนไฟโรดแล้วก็ปาราเฟลใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาแสดงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ไอ้จ้าจะยิงขอร้องเลยนะไอ้บอยขอร้องเลยนะ bye bye ครับทุกคน